อ้าวต้นหนาว sit down เร็ว sit down sit down sit down sleep sit down เออโอเค yeah โอ้ย His name Junior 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 โอ้ยโอ้ยเลยเลย
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
สวยค่ะสวยโอเคค่ะโอเค sit down now. Its name ต้นหนาวต้นหนาว You okay? Huh? You happy? You happy? No? You happy?
You happy?
Happy? โอ้โห elephant happy happy. ยังเกาะ Baby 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 เออเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็วแม่โอ้ยได้แน่เลย
เอาภาษาอังกฤษพี่จูลุกขึ้นทำยังไง
โอ้ stand up please. โอ้ stand up please. โอ้ยเร็วโอ้ยได้แน่มันก็ได้โอ้นี่โอ้
ทางนู้น
ย
ทางนู้นหลับหรือว่าอะไร
หลับค่ะหลับค่ะ elephant sleep.
อ้าว
Sleeping. Elephant sleep. อ้าวต้นหนาว sit down เร็ว sit down sit down sit down sleep sit down เออโอเค yeah โอ้ย His name Junior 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 โอ้ยโอ้ยเลยเลยโอ้ยหนาวหนาวเอื่อยไหมเอื่อยนอนเนี่ยฮะหนาว
มันใช่ที่นั่งไหม
ไม่ใช่ที่นั่งอ่ะพี่นอนอยู่นะพี่นอน
วันนี้โซฟาสีชมพูป่ะจ๊ะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้เลยค่ะ
โซฟาสีชมพูเลยวันนี้พี่จ
ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ไดู้ไม่ได้เลยค่ะโอ้ยพี่นอนพี่นอน
พี่จูขอนั่งหน่อยพี่จ
หนูนั่งไม่ได้หนูนั่งตรงนู้นค่ะนั่งตรงนู้นครับพี่หนาวนั่งนี่นั่งพี่หนาวนั่งนี่เข้ามาเร็วนั่งนี่นั่งนี่ลุกขึ้นลุกขึ้นก่อน
ู จะนั่งพี่จู
เอาลุกขึ้นก่อนเร็ว
ดู
พี่จูเขาจะนอนน่ะพี่จูเขาจะนอนเร็ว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 เอานั่งลงเร็วนั่งลงสวยนั่งลงสวยเออหนูจะไปนั่งกับพี่จูหวะก็พี่จูเขาจะนอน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 โอเคโอเค โอเค You safety You safety โอเค
<laughs> You said
โอเคนะ Yeah sleep โอเค อ่ะ ตอนนั้น sit down please เลย sit down please โอเค Elephant lie down นะ No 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 ต้นน้ำ no no แปลว่าไม่ no แปลว่าไม่โอ้ยโบพี่หลุดแล้วนะหนู โอ้
โบพี่หลุดแล้วนั่น
ย โอ้ยเลย
พี่ง่วงนอนค่ะแม่แม่โอ้โห้
โอ ย
ตกใจโบ
โอ้ย
ตกใจโบ วิ่งหนีโบบนหัว
หนีโบไม่ได้แล้วหมีเอ้ย
ต้นหนาววิ่งหนีโบบนหัว
โอ้ย down please down please
โอ้ยหนาวเอาโบจูไป
โอ้ยยังมียังไง
นู่น
โอ้ยมีนั่นนั่น
หนาวเอาโบจูไปพ่อจ๋า
นอนเลยนอนได้นอนได้โอ้ยนอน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 
ตกใจโบบนหัวตัวเอง
มาเลย
โอ
มาเลยมาเลย้
ยดู
บออย่ามาไกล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  no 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 เต็มสาย sleep no
พี่นอน
อ๋อ
วันหนาวจะนอนด้วยบ่
ไปเลยนะนอนลงนอนลงนี้
อ่ะนอนลงตรงนี้แล้วนอนลงใกล้ๆพี่จู
นอนลงนี้ลง นอนลงตรงนี้นอนลงตรงนี้ นอนลงตรงนี้เลย
โอ้ยหาที่นอนก่อน
โอ้ยเร็ว มาเหาะเหาะอีกแล้วโอ้ย มีมาหาเหาะนั่นเด้อหนาวโอ้ย
ดูแล้วมันใช่ที่นั่งไหม
โอ้มันเป็นมองนอนหมีเด้หมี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  ไหนหนูไหนถามก่อนพ่อถามก่อน พ่อถามว่าหน้าหนูคือเหี่ยว ฮะ
พ่อจ๋าแซวหนู
ฮะทำไมหน้าหนูเหี่ยวเงี้ยฮะ หนู
หน้าหนาวไงพ่อจ๋าหน้าหนาว
หนาวหรือเปล่า โอ้หนูหนาว
โอ
โอ้ย้เลย
ยดู พ่อจ๋าว่าหน้าหนูเหี่ยวได้ยังไง
เหี่ยวหน้าหนูเหี่ยวมาก
โอ้ยหนูไม่ได้ทาโลชั่น
โอ้ยหนูอย่าไปกวนพี่จูพี่จูนอนเนาะ พี่จูนอนค่ะพี่จูนอนพี่หนู
โอ้พี่จูก็หลับนะคะแม่แม่ดู โอ้ยหนูก็ง่วงเหมือนกันพ่อจ๋า
หนูนั่ง หนูนั่งนอนตรงนี้ค่ะหนูนอนตรงนี้ครับเดี๋ยวหนูนอนตรงนี้เด้อ ตรงนี้ครับ ไหนหนูนอนตรงนี้นอนตรงนี้เดี๋ยวพ่อจะเอาไอ้อันนี้ออกให้ลูก
ดู เอ๊แล้วเอ๊
เอ๊ะละโอ้
พ่อจ๋าขยับไปตรงนู้นหน่อย
มานี่เร็วมานี่
เขาจะนอนใกล้พี่จูเขา
มา นอนลงนอนลง เอานอนลงเอา
ดูใครแม่ดู เมื่อกี้ตกใจโบบนหัว <laughs> วิ่งหนีกลับบ้าน
เอานอนลงตรงนี้ นอนลงตรงนี้เนาะ
โอ้ย
เอานอนลงนี้
ไม่เอาจะไปนอนใกล้พี่จู พี่จูนอนฟังอยู่นั่น
โอ้ย มานี่เร็วหมู มานี่อย่าไปใกล้พี่นะโน่นะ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  โอเค เอา อะไรเอ้ย พี่นอนนะ หน้าหนูเหี่ยวนะ
จะหาที่นั่งดู
นั่งที่หัวนะ นี่ พี่เขาจะนอน
<laughs> ดู
โอ้
โอ
ดิ่งเรื่องดิ่ง้ราวเลยนะ
ย พี่จูง่วงพ่อจ๋าจูง่วงแล้วนะ
มาดิ่งเรื่องดิ่งราวเลยนะ มาดิ่งเรื่องดิ่งราวเออแน่
โอ
มาดิ่ง้เรื่องดิ่งราวลือ
ยดูพี่เขาง่วง ดูอ่ะ พี่จูก็ง่วงอ่ะ อ่ะนอนเอเอ เอ โอ้ยโบหลุดพ่อจ๋าโบหลุด
นอนนอน
อ่ะนอนด้วยกันกับพ่อจ๋าเร็ว
นอนอาจูนอนลงไป โอ้ย
จะได้นอนง่ายไหมนี่ ฮะพี่จูก็ง่วง ใส่ให้ข้างๆหนาวใส่ให้หนาวหน่อย โอ้ยหนาวอยากใส่โบโอ้ย
อาจูนอนลงไป
ยืนหลับแล้วนั่นพี่จูง่วงพี่จูยืนหลับแล้วค่ะแม่แม่ ดึงชุดมาทางนี้ให้หนูหน่อยป้าจ๋าหนูต้องสวยตลอดเวลา โอ้ยสาวลำวงง่วง
นอนลงไปหลังนอนลงไป
ทางนู้นกลัวโบ
sit down please.
โอ้ย sit down please
Sleep okay guys.
มาแล้วจ้าพ่อจ๋าอย่าพูดเด้อมาแล้ว โบล่วงพ่อจ๋าเอาโบมาให้หน่อย พ่อจ๋า เอาโบให้หน่อย
ไปไกลหมื่นลี้
มากวน
ไปไกลหมื่นลี้
ตัวป่วนค่ะแม่แม่
อย่ามาป่วนหมื่นลี้ ไปเลย
ตัวป่วนพี่จู
จะนอนเนี่ย เนาะ พี่จะนอนไปเลย
โอ้ยพี่จูพี่จูมาเล่นก่อนเร็ว
บอเล่นบอเล่น บอเล่น
ชวนพี่จูเล่นเอาโบให้หนาวหน่อยพ่อจ๋า
ไปเลยเหี่ยว ไปเลยน้องเหี่ยวไปเลย
เอาโบให้ใส่ให้เขาหน่อยเร็ว
บอต้องบอต้อง
พ่อจ๋าเอาโบให้หน่อย
มือหน้าของหนู
ดู แทะขาพี่จูอีกแล้ว
เล่นแน่นอนเมื่อไหร่เนี่ย
กลัวโบอีกแล้ว
พี่ไม่ได้นอนหรอกวันนี้ โอนเอา แต่พี่ไม่ได้นอนหรอกเชื่อ เอา กลัวพี่เก็บหรอฮะ หน้าพี่หลังพี่กันร้องโออาโอไอ
ดูดู
นอน ป้าจูไม่นอนงั้น พี่จูไม่ไหวแล้วนะ พี่จูลุก3 รอบแล้วนะพี่หนาว
หนาวง่วง
หนาว
ดูดู
อายุ15ก็ต้องเป็นสาวลำบงอายุ15ก็ต้องเป็นสาวลำบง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 อายุ15ก็ต้องเป็นสาวลำบงลำบงลำบงโอ้ยลำบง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 อายุ15ก็ต้องเป็นสาวลำบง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 อายุ15ก็ต้องเป็นสาวลำบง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 โอ้ยโอ้ย ดึงลำบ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 งโอ้ยอะไร ได้การ อายุ15ก็ต้องเป็นสาวลำบง ลำบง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  ลำบงลำบงลำบงอายุ15ก็ต้องเป็นสาวลำบงโอ้ย โอ้ย โอ้ย
นักเลง
โอ้ย
นักเลงหน้าห้านดูดู โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะ นี่ยัดเลยนะ อ่า อืมอืม อืม
อุ้ยอุ้ย
อืม แข็งแรงกันดิแข็งแรงกันดิ อืมอืมอืม อืม
ดูดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูดูค่ะแม่ อุ้ยอุ้ยดูดูเขาห่วงน้องพ่อจ๋า ดูเขาห่วงน้อง ดูดู ดูค่ะแม่ดู
อายุ15ก็ต้องเป็นสาวลำวง อายุ15ก็ต้องเป็นฮอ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 นด้าฮอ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 นด้าโอ้ โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ พี่ดูไหม
ดูดู อุ้ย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 
อายุ 15ก็ต้อง โอ้ดูซอ
สาวรำวงกระโปรงเอียงแล้วเด้อเอาเอา
เจ้าลำบง
ไงง้องเลยเอา
เออมันบังไว้ บังไว้พอละ
ดูดู
ผมยืมมีดเบื้องฟ้าตัดเชือก เอาดู
อันนี้สาวรำวงนะพ่อจ๋า
ตอนแล้วมึง เอามา
ดูอันนี้อะไร โอ้ย ชุดพี่จูสวยจังเลยพ่อจ๋า
สวยแล้ว สวยอยู่
ชุดพี่จูสวยจังเลย
สวยแห้ง
เราอยากได้ชุดสาวรำวงบ้าง
อยากด้วยกัน
โอ้ย
อยากได้ชุดสาวลำวง
ดูชุดสาวรำวง ดู ดูดูอาสาวรำวงหน่อยพ่อจ๋าเต้นนะ อายุ15เร็ว
น้องอายุ13โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ย
โอ้ยเต้นหนามาให้มันวิ่งอุ้ย อายุ15เป็นสาวลำบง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  อย่าเอาดากไปหาเขา ไม่ได้ โอ้ย โอ้ยอย่าไปหาไก่ชุดเขาหลายหนาวเอ่ยอย่าไปไก่ชุดเอื้อยเอื้อยงะอุ้ยมีโบหอมได้มีเอ่ย ชุดหมูมีโบอู้แม่
ดูชุดมีโบด้วย
เอา
ชุดพี่จูสวยจังเลยพี่จูก็ง่วงค่ะแม่ไปนอนบ้านไปลูก
เฮ้ย
ดูตัวป่วน
หนาวนอนลง หนาวนอนลงดิ
ดู <laughs> พ่อจ๋า ดูตัวป่วนดู
เอามากวน
อ่ะ ทางนู้นก็ง่วง พี่จูก็ง่วงเอ้า
โอ้ย โอ้ย มาจูซิดาพลีเร็ว อาซิดาพลี นอนลงดีๆเวลาไว้มุ้ย เอาหนาวนอนก่อนหนาวนอนก่อนค่ะ หนาวนอนก่อนเร็ว เอาหนาวนอนก่อน เดี๋ยวหนาวนอนก่อนให้พี่นอนเร็ว
โคลนเต็มหน้าเลยคนใส่ชุดสวยนี่
เร็ว
หนูง่วงบ่ลูกโอ้ยหนูง่วงป่ะจ๋า
เร็ว
จูง่วงแล้วนะ
โอ้ย เอาละมันเนาะ โอ้
บายบายเร็ว จะไปนอนแล้ว
โอ้ยมึงโอ้ย โอ้ยเช็คบัตร เช็คบัตร
พี่จูก็ยืนหลับ
อะไร
หลับแล้วพ่อจ๋าหลับกลางอากาศ หลับแล้ว ไม่ได้นอนน้องกวน น้องกวน
ยังไม่ได้นอน
<laughs> ยังไม่ได้นอนเลย
หนาวก็ยังไม่นอนโอ้ยลูกไปอยากนอนนี่หมดลูกไปอยากนอน เรากินเบื้องหลวดโอ้ย เอาเข้าไป เอา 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 เอาอะ
ดู โคลนเต็มหน้าเลยคนใส่ชุดสวยนี่
เอา เข้าไป
ไปแล้วนะ บายบายเร็ว
บายบายป้าจุ๋ย
บายบายแล้วพี่จูง่วงแล้วค่ะ ชมคลิปน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วนะ บ๊ายบายครับ เป็นสาวสวยเลย บ๊ายบายค่ะ